บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์น บทที่ 20 ข้อที่ 1 และข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 18 เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ ขณะที่ยังมืด มารีชาวมักดาลา ออกไปที่พระคูหา ก็เห็นหินถูกเคลื่อนออกไปจากพระคูหาแล้ว มารียังคงร้องไห้อยู่นอกพระคูหา ขณะที่ร้องไห้นั้น นางก้มลง มองในพระคูหา ก็เห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อขาว นั่งอยู่ตรงที่ที่เขาวางพระศพพระเยซูเจ้าไว้ องค์หนึ่งนั่งอยู่เบื้องพระเศียร อีกองค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระบาท ทูตสวรรค์ทั้งสององค์ถามนางว่า นางเอ๋ย ร้องไห้ทำไม นางตอบว่า เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าของดิฉันไปแล้ว ดิฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ใด เมื่อตอบดังนี้แล้ว นางก็หันกลับมา และเห็นพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ที่นั่น แต่ไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสถามนางว่า นางเอ๋ย ร้องไห้ทำไม กำลังแสวงหาผู้ใด นางคิดว่า พระองค์เป็นคนสวน จึงตอบว่า นายเจ้าขา ถ้าท่านนำพระองค์ไป ช่วยบอกดิฉันว่า ท่านนำพระองค์ไปไว้ที่ใด ดิฉันจะได้นำพระองค์กลับมา พระเยซูเจ้าตรัสเรียกนางว่า มารี นางจึงหันไป ทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูว่า รับโบนี ซึ่งแปลว่า พระอาจารย์ พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้เลย เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดา แต่จงไปหาพี่น้องของเรา และบอกเขาว่า เรากำลังขึ้นไปเฝ้าพระบิดาของเรา และพระบิดาของท่านทั้งหลาย ไปเฝ้าพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของท่านทั้งหลาย มารีชาวมักดาลา จึงไปแจ้งข่าวกับบรรดาศิษย์ว่า ดิฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และเล่าเรื่องที่พระองค์ตรัสกับนาง